ลูกสะใภ้ตบแม่สามีอย่างแรง แต่เหตุผลที่เธอทำแบบนั้นกลับทำให้ทุกคนอึ้งไปทั้งบ้าน มันคือความลับที่ถูกซ่อนมานานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพิ่งเข้าเรือนหอวันแรกลูกสะใภ้ตบแม่สามีฉาดใหญ่ทั้งบ้านช็อกเงียบเมื่อได้ยินเหตุผล สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้ กลิ่นดอกมะลิลอยอ่อนๆจากแจกันกลางโต๊ะ เสียงนาฬิกาแขวนดังก้องในความเงียบ เป็นวันแรกที่ขวัญข้าวย้ายเข้าเรือนหอ บ้านทรงไทยหลังใหญ่ ตั้งตระหง่านกลางสวนไม้ดอก เธอเดินตามสามีเข้ามาด้วยหัวใจเต้นแรง ความตื่นเต้นและความประหม่าเกาะแน่นอยู่ในอก แม่สามียืนรออยู่กลางห้องรับแขก ใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเย็นเยียบ เสียงทักทายแผ่วเบาฟังดูไม่จริงใจ ขวัญข้าวยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ทันใดนั้นแม่สามีพูดเสียงเข้ม บ้านนี้มีกฎห้ามแตะของในห้องพระโดยไม่ได้รับอนุญาต ขวัญข้าวชะงักมือที่กำลังจะวางดอกไม้ ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ บรรยากาศเริ่มอึดอัด แววตาคนในบ้านทุกคนจับจ้อง สามีเธอเพียงยืนเงียบไม่พูดอะไร ขวัญข้าวได้แต่ยิ้มจางๆ เธอเดินตามแม่สามีขึ้นชั้นบน ผ่านทางเดินไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาดใต้ฝ่าเท้า กลิ่นกำยานจางๆคลุ้งในอากาศ ประตูห้องพระเปิดอ้าเผยให้เห็นรูปถ่ายเก่าเก็บ แม่สามีหยุดยืนหน้ารูปหนึ่ง นิ้วเรียวชี้ไปยังภาพหญิงสาวในชุดไทย นี่ลูกสาวฉัน เธอเคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ น้ำเสียงนั้นแฝงด้วยอะไรบางอย่าง ขวัญข้าวสบตาภาพถ่ายนั้น จู่ๆใจเธอก็สั่นอย่างไม่มีเหตุผล ภาพหญิงสาวในรูปหน้าเหมือนเธออย่างไม่น่าเชื่อ เธอขยับถอยหลังช้าๆ แม่สามีหันกลับมา ดวงตาเปล่งประกายประหลาด ฉันไม่เคยอนุญาตให้ใครมาแทนที่เธอ มือของแม่สามีเอื้อมมาจับไหล่เธอแน่น สัมผัสเย็นเฉียบจนเธอต้องสะบัดหนี ขวัญข้าวหอบหายใจ จู่ๆความกลัวก็พุ่งพล่านในอก แล้วเธอก็ยกมือฟาดลงไปเต็มแรง เสียงตบดังลั่นบ้าน ทุกคนที่อยู่ชั้นล่างเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน บรรยากาศตกอยู่ในความเงียบสนิท แม่สามีเซถอยหลังมือแตะข้างแก้ม หนูเห็นแล้วค่ะ เสียงขวัญข้าวสั่นเครือ ในรูปนั้นไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอกลืนน้ำลายอย่างยากเย็น หนูเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างเธอ ทั้งบ้านอึ้ง ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แม้แต่สามีของเธอเอง เสียงนาฬิกายังดังติ๊กตอก ขวัญข้าวยืนตัวสั่น แม่สามียิ้มยิ้มอย่างช้าๆ ในที่สุดเธอก็จำได้แล้วสินะ ขวัญข้าวหันขวับไปมองสามี น้ำตาคลอเบ้าใจเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา หมายความว่าอะไรจำอะไรได้ เสียงเธอสั่นเธอถอยหลังช้าๆจนชิดผนัง สามีเธอไม่ตอบ แต่สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป แววตานั้นเศร้าลึกเหมือนเก็บความลับไว้เนิ่นนาน ขวัญเธอเคยอยู่ที่นี่เมื่อ10 ปีก่อน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ขวัญข้าวมึนงง เธอส่ายหน้าไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน แต่ภาพในหัวกลับค่อยๆผุดขึ้น บันไดไม้ เสียงหัวเราะ กลิ่นดอกไม้ที่คุ้นเคย เธอเห็นตัวเองในชุดไทย ยืนเคียงข้างหญิงสาวในภาพถ่าย และรอยยิ้มของแม่สามีในความทรงจำ ขาเธออ่อนแรง เธอล้มลงนั่งกับพื้น ฉันเคยตายแล้วใช่ไหม เสียงเธอแผ่วเบา แม่สามีเดินเข้ามาใกล้ นั่งลงข้างเธออย่างแผ่วเบา มือเย็นๆลูบผมเธอ เธอไม่ได้ตาย เธอถูกลบเลือน ขวัญข้าวมองขึ้น ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเธอเต้นระส่ำ ใครใครลบฉันออกไป แม่สามีไม่ตอบ แต่หันไปมองลูกชายที่ยืนเงียบ ความจริงเริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด เสียงประตูห้องพระค่อยๆปิดเอง บานไม้กระทบกันอย่างช้าๆ ขวัญข้าวสะดุ้ง เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา กลับมาแล้วหรือ เสียงนั้นดังจากข้างในห้องพระ เสียงที่เธอจำได้ดี เสียงของตัวเธอเองเมื่อในอดีต ขวัญข้าวก้มหน้าลง น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เสียงกระซิบยังคงดังก้องในหู เหมือนมันไม่ได้อยู่แค่ในห้องพระ เธอเงยหน้ามองประตูบานนั้น มันไหวเบาๆเหมือนมีลมหายใจ ลมหายใจของอดีตที่ยังไม่จางหาย และของเธอที่ไม่เคยหายไปจากที่นี่ สามีของเธอก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังแผ่ว เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ขวัญผมขอโทษ คำพูดนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง ภาพความทรงจำถาโถมกลับมา เสียงกรีดร้องฝนตกหนัก ภาพหญิงสาวล้มลงตรงบันได ขวัญข้าวหายใจถี่ เธอเห็นเงาของตัวเองล้มลง เลือดเปื้อนพื้นไม้ และเสียงของสามีตะโกนเรียกชื่อเธอ ฉันตกบันได เธอพูดออกมาทั้งที่เสียงสั่น แม่สามีพยักหน้า แววตาเต็มไปด้วยความเศร้า เธอลื่นล้มวันนั้นไม่มีใครอยู่ข้างเธอ พอรู้สึกตัวเธอไม่จำอะไรได้เลย พ่อของเขาพาเธอไปรักษาที่ต่างจังหวัด ฉันไม่เคยลืม ขวัญข้าวกอดตัวเองแน่น ความเจ็บปวดย้อนกลับมาทุกเสี้ยววินาที เธอไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรฝัน แต่ร่างกายเธอจำทุกอย่างได้หมด เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากชั้นล่าง คนรับใช้รีบขึ้นมาด้วยใบหน้าตื่น คุณแม่เจ้ากะ ห้องพระมีคนเปิดไฟค่ะ ทุกคนหันขวับไปมองประตูห้องพระที่ปิดสนิท ไม่มีใครเดินเข้าไป ไม่มีใครเปิดไฟ แต่มันสว่างอยู่ในนั้น แม่สามีลุกขึ้น เดินตรงไปยังประตู เธอเปิดมันอย่างช้าๆ ขวัญข้าวเบิกตากว้าง ภายในห้องพระ ไม่มีใคร แต่มีกลิ่นดอกไม้ลอยฟุ้ง และเสียงหัวเราะของหญิงสาวสองคนดังก้องแผ่วเบา ขวัญข้าวยืนขึ้นช้าๆ ขาเธอสั่นแต่หัวใจถูกดึงดูดให้เข้าไปใกล้ เธอก้าวข้ามธรณีประตูห้องพระ ทุกสัมผัสในร่างกายเหมือนถูกปลุกให้ตื่น พื้นไม้เย็นเฉียบ แสงจากโคมไฟข้างแท่นบูชานวลสว่าง ภาพถ่ายหญิงสาวสองคนยังอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป ขวัญข้าวเดินเข้าไปจนหยุดอยู่หน้ารูป เธอจ้องมองภาพนั้น หัวใจเต้นถี่ขึ้น หญิงสาวในภาพหันหน้ามามองเธอ เธอถอยหลังแทบจะล้ม มือปิดปากเพื่อกลั้นเสียงร้อง แต่ภาพที่เธอเห็นยังไม่หายไป หญิงสาวในชุดไทยยิ้มให้เธอ ไม่ใช่ภาพนิ่งอีกต่อไป ไม่ใช่เพียงความทรงจำ มันคือเงาของบางสิ่งที่ยังอยู่ และรอวันที่เธอกลับมา แม่สามีตามเข้ามาเงียบๆ น้ำเสียงเธอนุ่มนวล เธอคือดวงวิญญาณที่กลับมาในร่างเดิม ขวัญเธอไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้ของฉัน ขวัญข้าวหันมามอง ดวงตาเบิกกว้าง หมายความว่าฉันคือใครกันแน่ เสียงของเธอสั่น แม่สามีก้าวเข้ามาใกล้ วางมือบนบ่าของขวัญข้าว เธอคือคนที่เสียชีวิตไปแล้วในบ้านหลังนี้ และกลับมาในร่างใหม่โดยไม่รู้ตัวเองเป็นใคร เธอกลับมาเพื่อจบสิ่งที่ค้างคาไว้ ขวัญข้าวยืนนิ่ง ทุกอย่างหมุนวนอยู่ในหัว ทั้งเสียงกลิ่นและความรู้สึก แล้วสิ่งที่ค้างคาคืออะไร เธอถามเสียงเบา แม่สามีเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยช้าๆ คำสัญญา ที่เธอให้ไว้กับน้องสาวของเธอเอง ขวัญข้าวนิ่งงัน คำว่าน้องสาวทำให้หัวใจเธอไหววูบ ภาพในหัวเริ่มชัดเจนขึ้น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งดวงตากลมโตใบหน้าเศร้า น้องชื่อมะลิ เสียงของเธอหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว แม่สามีพยักหน้า ใช่มะลิลูกสาวคนเล็กของฉัน ขวัญข้าวตัวแข็ง ความจริงพุ่งกระแทกเข้ากลางอก เธอไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้ เธอคือพี่สาวของมะลิ ในคืนนั้นเธอสัญญากับมะลิว่าจะกลับมา แต่มันสายเกินไป แม่สามีหลบตาน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เพราะมะลิหายตัวไปในคืนเดียวกัน ขวัญข้าวทรุดตัวลงกับพื้น มือกุมหน้าน้ำตาไหลพราก เธอจำได้แล้ว ทุกคำสัญญาทุกเสียงหัวเราะทุกความเจ็บปวด ฉันทิ้งน้องไว้ เสียงเธอขาดห่วง ฉันบอกให้น้องรอที่ห้องพระแล้วฉันจะกลับมาพาไปด้วยกัน แต่มะลิไม่เคยได้ออกไปจากห้องนี้ แม่สามีคุกเข่าลงข้างเธอ จับมือเธอไว้แน่น นั่นคือเหตุผลที่ฉันไม่ยอมให้ใครแตะต้องห้องพระ เพราะมะลิยังอยู่ที่นี่ ขวัญข้าวเงยหน้าช้าๆ เธอมองรอบห้อง กลิ่นดอกมะลิยังคงอบอวล และตอนนี้เธอเห็นเงาจางๆ เด็กหญิงในชุดไทยนั่งอยู่ข้างแท่นบูชา ใบหน้าเศร้าสร้อยดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความรอคอย เมื่อสายตาของเธอกับขวัญข้าวประสานกัน ดวงตานั้นก็เปล่งแสงแห่งความหวัง พี่ขวัญ เสียงเล็กๆดังขึ้น แผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับอยู่ในหัวใจ หนูรอพี่มานานแล้ว ขวัญข้าวน้ำตาไหลพราก เธอรีบลุกขึ้นเดินเข้าไปหาเงาร่างเล็กนั้น ทุกย่างก้าวเหมือนเดินผ่านม่านหมอกแห่งอดีต หัวใจเธอแน่นราวกับจะระเบิด มะลิพี่กลับมาแล้ว เสียงเธอสั่นสะท้าน เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า มะลิเอื้อมมือออกมา มือเล็กๆนั้นสั่นไหว แต่ไม่ทันที่ขวัญข้าวจะจับได้ เงานั้นก็เริ่มจางลง อย่าไป ขวัญข้าวเอื้อมมือคว้า เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น พี่ขอโทษ ขอโทษที่ทิ้งมะลิไว้คนเดียว บรรยากาศในห้องพระเย็นลงทันที แสงจากโคมไฟริบหรี่ กลิ่นกำยานลอยแรงขึ้นจนแสบจมูก และเสียงเด็กหญิงดังก้องอีกครั้ง ถ้าพี่จำได้แล้ว หนูก็ไปได้ พี่รักษาสัญญาแล้ว ขวัญข้าวยืนนิ่งน้ำตาคลอ เธอมองดูเงาของมะลิที่เริ่มสว่าง ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในแสงนุ่มนวล ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง ลมหายใจของขวัญข้าวหนักอึ้ง แม่สามียืนอยู่เงียบๆด้านหลัง น้ำตาคลอเช่นกัน เสียงนาฬิกาแขวนกลับมาอีกครั้ง เป็นสัญญาณว่าเวลาเดินต่อ ขวัญข้าวยืนอยู่หน้ารูปถ่าย รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นกลางใบหน้าที่อาบน้ำตา มะลิจากไปแล้ว แต่คำสัญญาได้รับการเติมเต็ม และวันนี้ขวัญข้าวได้กลับมาจริงๆ ทั้งในบ้านหลังนี้และในหัวใจของตัวเธอเอง ขวัญข้าวหลับตา ปล่อยให้ลมหายใจลึกพัดผ่านร่าง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่เคยหนักอึ้ง หลุดออกจากใจอย่างเงียบงัน แม่สามีเดินเข้ามา วางมือลงบนไหล่เธอเบาๆ เธอเข้มแข็งกว่าที่ฉันคิดไว้มาก น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนกว่าเดิม ขวัญข้าวหันมามอง แววตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เพียงลูกสะใภ้กับแม่สามีอีกต่อไป แต่คือหญิงสองคนที่ผ่านความสูญเสียมาด้วยกัน หนูไม่รู้เลยว่าความทรงจำจะเจ็บปวดได้ขนาดนี้ เธอพูดเสียงเบา แต่เจ็บยิ่งกว่าถ้าจะลืมมันไปตลอด แม่สามีพยักหน้า เธอหันกลับไปมองภาพถ่ายอีกครั้ง ภาพถ่ายที่เคยนิ่งเฉยตอนนี้กลับอบอุ่น ราวกับเวลาทั้งหมดได้คืนกลับมา เสียงประตูห้องพระเปิดออกช้าๆ สายลมอุ่นพัดเข้ามา กลิ่นมะลิจางๆลอยตาม และแสงแดดยามเย็นก็สาดเข้ามาเป็นลำ ขวัญข้าวหันกลับ เดินออกจากห้องนั้นอย่างมั่นคง แต่ก่อนก้าวข้ามธรณีเธอหันกลับมาครั้งสุดท้าย มองไปยังมุมที่มะลิเคยนั่ง ไม่มีเงาไม่มีเสียงไม่มีภาพ แต่ในใจเธอมะลิยังอยู่ อยู่ในความทรงจำที่ไม่มีวันถูกลบเลือนอีก เสียงฝีเท้าเธอดังก้องไปตามพื้นไม้ ข้างล่างสามีของเธอยืนรออยู่ เมื่อเธอลงมาถึงเขายื่นมือออกมา สายตาเขาสั่นไหวแต่มั่นคง ขวัญข้าววางมือไว้ในมือเขา ฉันพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ แต่ครั้งนี้จะไม่ลืมอดีตอีกต่อไป เขากุมมือเธอแน่น พาเธอเดินผ่านห้องรับแขก ผ่านกลิ่นของบ้านหลังนี้ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเงาแต่วันนี้คือชีวิตจริง และเบื้องหลัง แสงในห้องพระค่อยๆดับลงอย่างสงบ เสียงของบ้านกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ราวกับทุกอย่างได้รับการเยียวยา ไม่มีเสียงสะอื้นไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงความนิ่งและความสงบ ขวัญข้าวเดินไปยังหน้าต่างบานใหญ่ มองออกไปเห็นสวนหลังบ้าน แสงแดดตกกระทบต้นมะลิที่เคยแห้งเหี่ยว วันนี้ดอกบานสะพรั่งอย่างงดงาม เธอยิ้มบางๆ กลิ่นมะลิจากสวนลอยมาตามสายลม อ่อนโยนและคุ้นเคย เหมือนมือของน้องสาวที่เอื้อมมากุมไว้ในความฝัน สามีของเธอยืนข้างๆ เขามองใบหน้าของเธอ ก่อนจะถามเสียงแผ่ว ขวัญเธอจะอยู่ที่นี่ไหม ขวัญข้าวหันมามอง แววตาเธอมั่นคง ฉันจะอยู่ ที่นี่คือบ้านของฉัน เธอหันกลับไปมองสวนอีกครั้ง แสงแดดกำลังลับขอบฟ้า แต่ในหัวใจของเธอ เพิ่งมีแสงแรกของการเริ่มต้น เสียงลมหายใจของบ้านค่อยๆเปลี่ยน จากเย็นชาเป็นอบอุ่น จากลึกลับเป็นปลอดภัย จากอดีตเป็นปัจจุบัน แม้ยังมีเงาของเรื่องราวเก่า แม้ยังมีร่องรอยของความเจ็บปวด แต่วันนี้ขวัญข้าวกลับมา พร้อมที่จะรักอภัยและมีชีวิตอีกครั้ง แสงสุดท้ายของวันค่อยๆหายไป บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความเงียบ แต่ไม่ใช่ความเงียบแบบเดิม มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยสันติ ขวัญข้าวยืนอยู่นิ่งๆ หลับตาลง สูดลมหายใจลึก ปล่อยให้กลิ่นมะลิอบอวลไปถึงหัวใจ ในความมืดของค่ำคืนที่เริ่มมาเยือน เธอรู้สึกถึงมืออุ่นๆของสามี ที่กุมมือเธอไว้แน่น เหมือนจะบอกว่าต่อจากนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอหันไปสบตาเขา ไม่มีคำพูดใด มีเพียงรอยยิ้มที่เข้าใจกันโดยไม่ต้องเอ่ย รอยยิ้มที่บอกว่าทั้งสองผ่านความลับของบ้านนี้มาด้วยกัน เสียงนกราตัวเล็กส่งเสียงร้อง ลมค่ำคืนพัดเบาๆทำให้ม่านไหวเบา ขวัญข้าวเงยหน้ามองฟ้า ดาวดวงหนึ่งส่องแสงสว่างกว่าดวงอื่น เธอรู้ว่ามะลิกำลังมองเธออยู่ จากที่ที่ไกลเกินเอื้อม แต่ใกล้พอจะสัมผัสในใจ พี่จะไม่ลืม เธอเอ่ยแผ่วเบา ข้างกายเธอสามีโอบไหล่เธอไว้แน่น เสียงนาฬิกาดังขึ้น ชั่วโมงใหม่เริ่มต้น พร้อมกับชีวิตใหม่ที่เธอเลือกด้วยตัวเอง จากบ้านที่เต็มไปด้วยปริศนา กลายเป็นบ้านที่เก็บรักษาความทรงจำ ทั้งเจ็บปวดและงดงาม และตอนนี้บ้านหลังนี้ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง คืนแรกในเรือนหอ กลับไม่ใช่คืนแห่งความหวาน แต่เป็นคืนแห่งการเปิดเผย ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ใต้เงาอดีต ขวัญข้าวนั่งอยู่ในห้องนอน ห้องที่ตกแต่งไว้อย่างอบอุ่น แต่เธอกลับรู้สึกหนาวเยือกในใจ เสียงนาฬิกายังเดินช้าและหนัก สามีนั่งข้างเธอ ไม่พูดอะไร เพียงแค่นั่งเงียบๆ แบ่งปันความเงียบงันนั้นไปด้วยกัน ขวัญข้าวเอื้อมมือไปเปิดกล่องไม้เล็กๆ กล่องที่เธอเจอในตู้เก่า ภายในมีกระดาษพับเก็บไว้อย่างประณีต เมื่อเธอคลี่ออกก็เห็นลายมือเล็กๆ ถึงพี่ขวัญ ถ้าวันหนึ่งพี่กลับมา มะลิจะไม่โกรธพี่เลย แค่พี่กลับมามะลิก็พอใจแล้ว น้ำตาหยดลงบนกระดาษ ลายมือค่อยๆเลอะเลือน แต่ข้อความนั้นชัดเจนในใจ ชัดเจนยิ่งกว่าคืนไหนๆ ขวัญข้าวพับกระดาษกลับอย่างเบามือ วางไว้ในกล่องดังเดิม ก่อนจะหลับตา ซบศีรษะลงบนไหล่ของคนข้างกาย ไม่มีคำสัญญาใดๆเอ่ยขึ้น แต่มีบางสิ่งแน่นแฟ้นยิ่งกว่า ความรู้สึกที่ว่าชีวิตใหม่นี้ จะไม่หนีจากอดีตอีกต่อไป เธอจะอยู่ จะรัก จะดูแล ทั้งตัวเองและความทรงจำที่ไม่เคยจากไปไหนเลย ขวัญข้าวหลับตาอย่างช้าๆ ในความมืดเธอรู้สึกถึงการเชื่อมต่อ ระหว่างตัวเธอเองกับอดีต และระหว่างเธอกับคนข้างกาย ทุกการหายใจทุกการเคลื่อนไหว เหมือนจะนำพาเธอกลับไปสู่ความสงบ ที่เธอเคยสูญเสียไป มันไม่ใช่ความสงบที่เงียบเหงา แต่เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรัก สามีของเธอเอนตัวลงข้างๆ มือของเขาอบอุ่น เขาค่อยๆกระซิบเสียงเบา เราจะทำทุกอย่างไปด้วยกัน ขวัญข้าวรู้สึกได้ถึงความหนักแน่นในคำพูด มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการยืนยันว่าเขาจะอยู่ข้างเธอ ไม่ว่าอดีตจะกลับมาทำให้ใจเธอเจ็บปวดแค่ไหน เธอยิ้มเล็กน้อย แม้จะยังมีรอยแผลในใจ แต่ตอนนี้รอยแผลเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกเดียวดาย ในที่สุดเธอไม่ต้องต่อสู้คนเดียว เสียงฝนเริ่มตกเบาๆด้านนอก น้ำฝนกระทบหลังคาบ้านดังเป็นจังหวะ มันเหมือนเสียงลมหายใจของบ้าน ที่พัดผ่านไปอย่างอ่อนโยน ขวัญข้าวเปิดตาขึ้นอีกครั้ง มองไปที่หน้าต่างที่มีน้ำฝนเกาะพราว แสงจากโคมไฟในห้องสะท้อนบนกระจกทำให้เธอรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ ที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะได้กลับมา ขอบคุณ เสียงของขวัญข้าวแผ่วเบาคำพูดนั้นมาจากใจ ไม่ใช่แค่การขอบคุณสำหรับการอยู่ร่วมกัน แต่ยังรวมถึงการขอบคุณสำหรับการให้อภัยตัวเอง สามีของเธอหันมามอง เธอไม่ต้องขอบคุณผมหรอก เขายิ้มอ่อนโยน แค่เธออยู่กับผมก็พอแล้ว ขวัญข้าวยิ้มตอบ ความรักไม่ได้วัดจากคำพูด แต่วัดจากการอยู่เคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ และวันนี้ความรักของพวกเขาเริ่มต้นใหม่ พร้อมกับบ้านหลังนี้ ที่เต็มไปด้วยการเยียวยาและความเข้าใจ ความมืดของคืนจึงค่อยๆเลือนหาย แสงจากดวงดาวส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาทำให้บ้านหลังนี้ไม่เคยดูเงียบเหงา มันเต็มไปด้วยความหวังและการเริ่มต้นใหม่ ขวัญข้าวนั่งอยู่ที่มุมห้อง ในมือเธอถือกล่องไม้เล็กๆที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เธอมองไปที่กระจกที่สะท้อนภาพของตัวเอง รอยยิ้มที่สดใสเริ่มปรากฏบนใบหน้า เวลาผ่านไป แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน ในบ้านหลังนี้ไม่มีความรู้สึกของการหลบหนีอีกต่อไป ทุกอย่างกลายเป็นส่วนหนึ่งของเธอ เหมือนว่าทุกความเจ็บปวดจะถูกเติมเต็มด้วยความรักที่เธอมี สามียืนอยู่ข้างๆ เขามองขวัญข้าวด้วยสายตาที่อบอุ่น เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอ เรามีชีวิตใหม่แล้วนะ เขาพูดเสียงเบา ขวัญข้าวพยักหน้า เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่อยู่ในเงาของอดีตอีกต่อไป ตอนนี้เธอมีวันนี้ และวันนี้คือการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง พี่ขวัญ เสียงของมะลิดังขึ้นในใจ ราวกับเสียงที่ไม่เคยจากไป หนูจะอยู่ในใจพี่ตลอดไป ขวัญข้าวยิ้มอย่างอบอุ่น เธอรู้ว่ามะลิจะอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป ไม่ใช่แค่ในภาพถ่ายหรือในกล่องไม้ แต่ในหัวใจของเธอ ขอบคุณ ขวัญข้าวพูดกับตัวเอง ขอบคุณที่กลับมา สามีของเธอค่อยๆยิ้ม ทั้งสองยืนอยู่เคียงข้างกัน มองออกไปที่สวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยต้นมะลิ แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านใบไม้ ทำให้ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง และในตอนนั้นขวัญข้าวรู้ ว่าไม่ใช่แค่บ้านที่ได้รับการเยียวยา แต่ตัวเธอเองก็ได้รับการเยียวยา เพราะเธอไม่ต้องเดินทางไปคนเดียวอีกต่อไป เสียงนกร้องในยามเช้า แสงจากดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น และความสงบที่เต็มไปด้วยความหวัง คือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ พร้อมกันกับการเยียวยาที่ไม่เคยสายเกินไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ ที่เต็มไปด้วยรักความเข้าใจ และความหวังที่ไม่มีวันจางหาย